สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีเคสนะครับ ในโซเชียลเนาะที่ เพื่อนๆโดยเฉพาะสาวๆนะครับถามผมมานะผมก็เลยเอามาทำคลิปสั้นๆนะครับ ยางปลอม ยางรถยนต์ปลอม มี ด้วยหรือไม่ นะครับ เราก็มาดูนะครับว่ายางรถยนต์เนี่ยปลอมเนี่ยมีด้วยหรือไม่นะครับนี่คือคำถามนะ ข้างหน้าผมนะครับก็คือเป็นยางรถยนต์นะครับมีอยู่นะฮะเป็นยางรถยนต์เป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็นบริษัทแม่นะกับบริษัทลูกนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะดูว่ายางรถยนต์เนี่ยเป็นยางของจริงหรือเปล่านะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็จะดูเลยนะครับก็คือหนึ่งเลยสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์เองเนี่ยของแต่ละยี่ห้อเห็นไหมครับก็จะมีบอกรุ่นนะครับบอกแบรนด์นะฮะบอกรุ่นบอกไซส์บอกขนาดนะครับอันนี้คือสติกเกอร์หรือเรียกภาษาว่า ภาษาอังกฤษว่า label เนาะตรงสติกเกอร์ของยางรถยนต์นะครับอันที่หนึ่งให้เราดูกันนะครับอันที่สองนะครับก็คือดูตัวพวกข้างแก้มยางต่างๆเห็นไหม ข้ามแก้มยางนะครับนี่ชัดๆเลย อันดับแรกนะครับเขาจะต้องมีก่อนนะฮะก็คือตัวแบรนด์นะครับข้างแก้มยางนะครับ อันที่สองเห็นไหมฮะนี่เรามาเป็นดูเป็นวนนาฬิกานะอันที่สองก็คือตัวไซส์นะครับไซส์ของขนาดต่างๆนะครับอันนี้เป็นขนาด235นะครับ55 R19 นะครับ เห็นไหมพอต่อไปปุ๊บนะวนไปเรื่อยๆนี่อันนี้เป็นอะไรเป็นรุ่นเห็นไหมครับมิชลินรุ่น Pilot Sport 4 SUV นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ก้ามแก้งยางก็คือนะครับตรงกับตัวสติกเกอร์ เห็นไหมก็คือ label ข้างหน้านะครับก็บอกชัดนะอันนี้นะครับ โอเคมาต่อด้วยดูนะครับดูกันอีกทีหนึ่งก็คือตัว Bridgestone แล้วกันนะครับเห็นไหม Bridgestone รุ่นนะครับก็คือ Potenza Sport ไซส์ยางนะครับ235 55 R19 เนาะ อันนี้ตัวความเร็วนะครับแล้วก็ตัวดัชนีระดับน้ำหนักนะครับตัวนี้นะเราก็มาดู Bridgestone อีกอันหนึ่งเห็นไหมนี่ให้ดูกัน นะครับ Bridgestone นี่ Bridgestone เห็นไหมฮะรุ่นนี่ไซส์เห็นไหมฮะไซส์ยาง235 55 R19 นะครับแล้วก็ตัว ดัชนีน้ำหนักตัวความเร็วเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวรุ่น Potenza โอ้เห็นไหม Potenza แล้วก็สปอร์ตอยู่ไหน สปอร์ตสปอร์ตเห็นไหม Potenza Sport นะครับ อันนี้นะครับเป็นทั้งหมดนะหนึ่งด้านแล้วก็สองด้านนะครับที่ต้องมี นี่นะครับสองด้านเลยสองด้านก็เห็นไหม Bridgestone นะครับ เขาก็จะพิมพ์ไว้เลย Bridgestone รุ่นรุ่นแน่รุ่นรุ่นเราก็ดูไปนะครับ รุ่นเราเลื่อนไป นี่เห็นไหมรุ่นรุ่น รุ่นอยู่ไหน รุ่นอยู่นี่ขึ้นมาข้างบนรุ่น Potenza ใช่ไหมครับ Potenza Sport เห็นไหมฮะใช้ยางเห็นไหมครับนะทั้งสองด้านนะตัวยางรถยนต์นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ทั้งสองด้านนะ โอเคพออันนี้เรามาดูต่อนะครับว่า ยางอันเนี้ยเขาเรียกว่ายางบริษัทแม่นะครับยางบริษัทแม่ยาง Pirelli นะครับ Pirelli เองเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เหมือนกันว่าข้างแก้มยางก็คือเนี่ยครับก็มาดู นี่เห็นไหม Pirelli นะครับ เห็นไหมครับไฟยางเห็นไหมครับไฟยางนะครับแล้วก็รุ่นยางรุ่นยางเห็นไหม รุ่นยางนะครับเห็นไหม Scorpion Verde นะครับเขาก็จะเขียนไว้อันนี้ตัวนี้เป็น run flat นะ run flat นะครับทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ สองด้านเหมือนกันกล้องค่อยๆถ่ายไปดูเห็นไหมฮะ ทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นยางบริษัทแม่นะครับทั้งหมดนะฮะก็คือเป็นยางพูดง่ายๆว่ายางแท้ ยางแท้นะครับยางแท้ยางแท้นะครับส่วนเป็นยางบริษัทลูก ยางบริษัทลูกคืออะไรนะครับก็คือแยกมาจากบริษัทแม่นะครับมาเป็นบริษัทลูกที่บริษัทแม่การันตีนะครับถ้าเขาผลิตออกมาเป็นเขาเรียกว่า second brand เป็นแบรนด์ที่2นะครับแต่แบรนด์ที่2ในที่นี้เนี่ย เขา ไม่ได้ปั๊มตรงข้างแก้มยางว่าเป็นบริษัทแม่เขาจะปั๊มเป็นรุ่นยางแล้วใช้คำว่าผลิตโดยบริษัทแม่1 2 3 4 5อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เราก็จะมีเคสตัวอย่างมาให้ดูนะครับก็คือเป็นอย่างนี้นะครับสองอันนี้ สองตัวนี้เนี่ยผลิตโดยบริษัทนะครับดูดีๆก็คือบริษัท Bridgestone เห็นไหมบริษัท Bridgestone นะครับตรง label นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือตัวลัตต้านะครับก็ผลิตโดยบริษัท Bridgestone เห็นไหมครับ นะ อันนี้เนี่ยตรง label หรือตรงสติ๊กเกอร์นะครับเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าเป็นรุ่น เห็นไหมรุ่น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  รุ่นนะครับก็ เป็นแบรนด์นะครับโรงงานเขาก็จะเขียนชัดเลยว่าโรงงานผลิตที่ไหน Manufacturing by Bridgestone เห็นไหมครับแล้วก็มาเป็น สายยางนี่สายยางเห็นไหมฮะสายยางนะครับข้างแก้มยางนะครับของตัวสติกเกอร์ เรามาดูกันนะครับก็คือดูนะ ข้างแก้มยางนะครับเห็นไหมอันนี้เขาจะเป็นรุ่นของเขาก่อน เป็นยี่ห้อของเขาก่อนเป็นแบรนด์ก่อน แบรนด์เดตันดูรอบๆเลยนะครับรอบๆเลยรอบๆเห็นไหมฮะเขาจะไม่มีคำว่า Bridgestone เขาจะมีคงแค่สติกเกอร์แต่ตัวนี้เองเนี่ยบริษัท Bridgestone ผลิตนะ เพราะถ้าเราอ่ะครับเราจะอยู่ดีเนี่ยเราจะไปเขียนว่าเฮ้ยบริษัท Bridgestone ผลิตลิขสิทธิ์นะครับ โดนปรับโดนจับโดนจำคุกแน่นอนไม่มีใครเขียนอันนี้ก็คือบริษัท Bridgestone ผลิตแต่เขาไม่ได้ ปั๊มตรงแก้มยาง นะครับตัวนี้นะกับตัวนี้เห็นไหมก็เหมือนกัน นะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่นะครับ นี่ทางซ้ายทางขวานะครับก็จะเป็นตัวลายเป็น ลาซ่านะครับเป็นแบรนด์นะครับรุ่นเห็นไหมฮะรุ่น คอมเพตัส ว่ากันไปแล้วก็ตัวสายยางนะครับ225 60 R18 นะครับแล้วก็ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเป็นเหมือนกันหมดเนาะนี่เห็นไหม นะครับ นี่คือยางเนี่ยนะครับ นี่นะฮะเราไม่สามารถพูดจริงๆการจะก๊อปเนี่ยก๊อปยางเนี่ยมันไม่ได้เหมือนล้อแม็กนะล้อแม็กคือก๊อปจะมีอะไรอะไรหรือต่างๆเนี่ยจะมีแท้เทียมเทียบนะครับล้อแม็กจะมีก๊อปเกรดเอก๊อปอะไรต่างๆล้อแท้ล้ออะไรก๊อปลายอ่ะก๊อปได้ลายยางที่ลูกค้าเห็นบ่อยๆนะครับเป็นยางขนาด อย่างเนี้ยลายยางที่แบบโอ้โหนี่เลยตัวท็อป BS ถูกต้องไหมฮะเห็นกันก๊อปลายก๊อปได้ แต่มาก๊อปตัว แบรนด์เนี่ยไม่ได้ นะครับโดนจับหนักติดคุก ยาวนะครับเรื่องใหญ่2ตัวโรงงานนะครับโรงงานยางเนี่ยเวลาลงทุนทีเนี่ย1รายการผลิตเป็นพันล้านนะครับอันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ายางเองเนี่ยยางแท้นะครับ ยางก๊อปไม่มีนะจ๊ะ มีแต่ยางเก่าปีเท่านั้นนะครับปีเก่านะแค่นั้นเองนะครับก็เป็นยางปีเก่าเหมือนกับปีที่เขาอาจจะเก็บมานานหรืออาจยังไม่ได้จำหน่ายหรืออะไรต่างๆนะครับก็แค่นั้นนะฮะยางปลอมไม่มีนะยางรถยนต์ปลอมไม่มีนะครับก็จะมีเป็นบริษัทแม่แล้วก็บริษัทลูกนะครับตามนี้ที่ นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะที่เห็นตามนี้เลยนะครับก็ยังไงก็ เดี๋ยว ผมแค่นี้ก่อนให้ความรู้นะครับเดี๋ยวคุยกับลูกค้าหน้าร้านแป๊บนึงนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวส่งยางกันนะครับบ๊ายบาย